โอเคครับ ตอนนี้ก็จะได้ขึ้นรถแล้วครับ สำหรับ SANY SY55C ครับ คันนี้จะไปเป็นเขยสุราษฎร์ครับ คลิปก่อนผมบอกว่าการครับ ปืนเปลี่ยนใหม่ครับ ครับ อันนี้เป็นรถใหม่เลยครับ ไม่ใช่รถมือสองเขานอกครับ รถใหม่แกะกล่องครับ ก็จะได้ขึ้นรถสไลด์ครับ สไลด์ก็ฮีโน่ครับ เมกา GO5E 225 แรงม้าครับ ครับ ขึ้นรถสไลด์ก็ไม่ยากครับ ไม่ใช่เป็นรถท้ายลาดที่ต้องโหนขึ้นครับ อันนี้ค่อยๆไต่ขึ้นครับ เพราะมันเป็นทางมันราบๆครับ เดินขึ้นแบบสบายเลยครับ เดินขึ้นแบบนี้กังวล ไม่ก็ต้องกังวลครับ เดินขึ้นแบบนิ่มๆเลย โอ้โห ได้ลูกว่ะ ไปดีละ ไปดีละ ได้แล้วบ่ลูก ปึ๊บ เรียบร้อย รถสไลด์พี่เขาบอกว่าขึ้นได้ 10 ตันเลยครับ ถาดเขารองรับได้ครับ ไม่ใช่ถาดรถห้างครับ เป็นถาดเขาทำเอาครับ แบกรถเกี่ยวใหญ่ได้สบายเลยครับ
สมมติเพิ่นเอิ้นรถใหม่เนาะ แบบนี้
<laughs> จักมื้อสิไปฮอดบัดนี้ สองมื้อ
เลิกเพิ่น 10 โมง 10 โมงวันที่ 20 ครับ ดันอย่างเดียวเลย บ่มีจอด ต้องดันอย่างเดียวเลย
แม่นอยู่
เลิกเพิ่น 10 โมงครับ
ครับ
เลิกเปลี่ยนเลย
เสียงโบรถสไลด์ก็หวานเหมือนกันนะครับ ครับ ปั่นขึ้นแล้วครับ อ๋อ ปั่นล็อกแมคโครไว้ครับ กันไหลเนาะ เมกา 6 น็อตครับ นี่ครับ รถสไลด์ศรีสะเกษ เชียงกงครับ ภาษาทิโก 088 100 5448 ครับ โอ้ ไฟนี้แพงเหมือนกันครับ ดูเหมือนน่าจะเป็นงานไทยครับ โอ้โห ครับผม คู่หนึ่งประมาณ 5,000 ได้นะ หมวกสวยครับ หมวกเป็นงานเก่านอกครับ ต้องรัดสเตย์ให้ดีๆ ครับ เรียนตลอดแล้วนะ <laughs> ขับผู้เดียวบ่เมื่อยวะ
เอาปั่นน้ำนำดีกว่า
<laughs> มาแต่สีเศร้าตก ตกมาอีก
โอ้ย ตาย ตาย มองมาน่ะ น้ำมันจะไหลลงไปทางศรีเกษบาด
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ